สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยาก อยากจะให้นอนที่นี่
อยากให้เด็กๆนอนนี่ครับ
แต่ ติดภารกิจ <laughs> เลยนอนไม่ได้ได้ทั้งทานข้าวเพราะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเด็กๆ
<laughs> นี่ครับ พ่อแปะนะครับพ่อแปะเจ้าของแพภูตะวัน
ก็ไปเรียนบ้านกับของเด็ก มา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 ด้วยกันนะ
บรรยากาศนะครับ นั่งกันริมสระ พ่ออยากจะให้นั่งนี่นะครับ ไอ้ยักษ์อยู่ไหนวะ ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ลูกใหญ่
เดี๋ยวกินเสร็จกูพาเดินมาดูข้างในชยันฟาร์มรู้จักป่ะชยันฟาร์ม นี่อยู่นี่ข้างนี้ข้างในนี้ควายไก่ เออรู้เรื่อง
โอ้มันเก่ง
เออไก่และควายด้วยควายควาย
มึงอะ
ควายตัวเป็นสิบล้าน
โอ้ไอเนี่ยโดนสิบล้านแล้ว ยักษ์ว่าไม่เอาควายยักษ์จะเอาไก่
เออเอาไก่ควายแทงลูกวะล่ะเจอกันหน่อยนะ ใครเป็นแม่น้องวะ อยากอยากนอนมากครับแต่มันนอนไม่ได้ครับไม่งั้นนะครับไปในเขื่อนเนี่ยยิ่งกว่านี้อีกนะ คุณพ่อคุณแม่พ่อแป๊ะแม่กายอยากให้นอนมากจะพาไปในเขื่อน เพราะเด็กๆที่เนี่ยยกยกไอ้แตงเนี่ยไม่เคยมาไอ้แตงมาบ่อยเพราะตอนโรงเรียนเก่า นะครับพ่อแป๊ะแม่กาเป็นผู้ปกครองของน้องภูตะวันซึ่งซึ่งชื่อชื่อแพรภูตะวันก็คือมาจากน้องภูนะครับ เป็นเพื่อนกันกับเจ้าแตงโรงเรียนเก่านะครับ ก็เลยมาแตงกับแม่จะมาบ่อย นะครับสมัยตอนที่เรียนอยู่พระแม่มารีนะครับ ซึ่งข้างในนะสวยมากนะครับในเขื่อนผมบอกเลยโคตรสวยนะครับสวยจริงๆ นะ แพภูตะวันนะครับแพภูตะวันเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ โต๊ะสนุกสระว่ายน้ำอันนี้ฝั่งฝั่งบนบก ฝั่งบนบกจะมีรีสอร์ทบูติกสปานะครับพูลวิลล่าและฝั่งในแพในเขื่อนก็จะเป็นแพที่เป็นในเขื่อนนะครับสวยงามมากนะครับมีเรือมีอะไรทุกอย่างนะครับ นี่บริเวณบนฝั่งนะครับบนฝั่ง ใครแวะเวียนมาเที่ยวได้นะครับ แพภูตะวันนะครับ นะ มีที่พักบนบก แล้วก็ในน้ำนะครับแทงลูกวะ มาเดมา อ๋อ <laughs> เออว่ะ ใช่สวยมากครับสวยถูกนี่บนบกนะผมจริงๆอ่ะถ้าลงไปใน ถ้าลงไปใน สิ
ไหนดูดิบัง
รองเท้าไปไหน
เนี่ยรองเท้า
รองเท้าเขาซื้อมาให้ใหม่อยู่ไหน
อยู่บนรถ
ได้ใส่ยัง
ได้ครั้งหนึ่ง
ใส่แล้ว
ครั้งหนึ่ง
ใครซื้อให้
แม่แม่
แม่แม่โอเค
แม่บังเรียกอะไรชื่อดิ
เครียดอยู่
Saya kaset demo.
ยูอะไรยูสิบแปด
Wah, saya kaset demo. Makan nasi doki. Ya.
กำลังกำลัง
กำลังกำลังมาแกดอ
พี่วางกำลังเศร้าอยู่
เป็นไรอกหักเหรอ อกหัก สาวสองคน เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้จะเลือกคนไหนดี
อ๋อที่ปวดหัวคือไม่รู้จะเลือกใครเหรอ กูนึกว่าเขาไม่รักที่ไหนได้อ๋อไม่รู้จะเลือกใครแม่วัง อัยยา ฮะ หล่อเลือกได้เอโด เฮ้ยบี บีมึงพูดเขารู้เรื่องไหมบีไอ้โทษบี แบบี ไอซีแซวเพื่อนนะ อ้าว thank you อยู่นู่น เฮ้ย ลัง ไปดิ ไม่ไม่รู้อ่ะกูว่า โดนน้ำเหรอ เสียนมาครับเด็กๆอยากมากครับ <laughs> คือถ้าได้นอนที่นี่นะคือแบบจะบอกเลยว่าแม่งสุดนะแต่เสียดายที่เราต้องมีภารกิจนะครับ <laughs> สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ธานีครับ สุราษฎร์ธานีบ้านเจ้าพีคนะเจ้าพีค
อืมพอ แต่ แต่ตลาดตรงเบลอเลยเขานั่งกินกันอยู่ กินจนเหลือเม็ดสุดท้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสลับเป็นเหตุ
มันจะไปหรือพอตายสลัดเน่าอะไร
ไม่แล้ว
อยู่คนเดียวแล้วลูกสุดท้ายจริง
ใช่ลูกสุดท้าย
เป็นเน่าลูกสุดท้ายจริง
ไม่ใช่แล้วประเด็นคุณรู้ว่าเน่าไม่อยู่แต่เขาก็บอกทำไมมันอะไรนะเหมือนอะไร เหมือน แล้วเขาก็ใส่ปากอีกรอบนึง
ข้างหลังนะครับจะเป็นฟาร์มควายนะครับกับเล้าไก่ ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ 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 ไปดูไก่ปะดูไปปะไป ไปปะ เออกูไปคนเดียวก็ได้ปะ เดี๋ยวไปดูเล้าไก่ก่อนนะครับ โอ้อาหารมาแล้วนะครับ ขออนุญาต เดินไปดูเล้าไก่ก่อนบรรยากาศสวยมากนะครับ ที่นี่แพภูตะวันนะครับสวยไหม แล้วดูรีสอร์ทบนนี้นะครับอันนี้ฝั่งโซนรีสอร์ทจะมีเป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะบ้านเดี่ยวปะห้องเดี่ยวเออ นะครับต้นปาล์มนะครับสวนปาล์ม นะครับแล้วที่นี่ถ้าบอกว่ามาจากหมอนทองนะครับนะพ่อกับแม่จะลดราคาให้ นะครับ อันนี้คือฝั่งบนบกนะครับ ตรงนั้นอะคือฟาร์มควายสวยงามไปดูควายตัวละล้านนะครับแล้วก็ไก่ชนนะฮะไก่ชนตัวหลักหลายล้านนะครับ นะที่นี่นะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็จะพาไปดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดเสียก่อนนะครับ เรามาถึงเย็นแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามานอนเนี่ยนอนสบายเลยนะเด็กๆอาจารย์ผู้ปกครองนะครับเนี่ย นอนได้สบายนะครับ นะภูคงภูเขาเต็มไปหมดนะครับอันนี้ฝั่งบนบกนะ แต่ในในเขื่อนอะสวยกว่านี้อีกนะในแพภูตะวัน พี่ขออนุญาตดูหน่อยครับ <laughs> ขอเข้าไปดูหน่อยนะ
ได้ครับ
<laughs> อ้าว
ดูไก่หรือดูควาย
ดูทั้งไก่ทั้งควายเลยพี่ขอบคุณครับไอ้ยา ไม่ได้มานาน <laughs> โอ้ปรับเปลี่ยนไปเยอะครับ
ข้างหลังจะเป็นฟาร์มไก่ทั้งนั้น
โอ้โห โอ้โหดูวัวนะครับควายนะครับไม่ใช่วัว ดูฮะ ไอ้ยา ดูฮะโอ้ขอบคุณมากครับพี่ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับผมเอาเลย
อันนี้ยังยังไม่ไม่โตมากใช่ไหมควายอันนี้อ๋อดู
นี่เพิ่งได้สิบห้าปีครับ
ยังยังไม่ถึงอายุมันอ๋อสวัสดีครับพี่ <laughs> อันนี้กี่ขวบครับตอนนี้
ตอนนี้สามปีกว่าครับ
สามปีเอง
ใกล้จะสี่ปีแล้ว
สามขวบกว่าโอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูตัวนะแล้วดูดูพี่เขาเดี๋ยวดูดูตัว ชื่ออะไรพี่ตัวนี้
พาเจ้าพาฝันครับ
เจ้าพาฝันโอ้โหสามขวบครับแม่แม่ โอ้โห ไม่ดุเลยพี่เนาะ
ไม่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 ดูครับ
ไม่ดุ สามขวบเจ้าพาฝันเป็นไงบ้างลูก
เป็นแชมป์สองสองปีซ้อนนะครับพี่
เป็นแชมป์
เป็นแชมป์สองปีซ้อนครับ
สองปีซ้อน
ครับ
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรพี่
ถ้วยพระราชทานฝ่ายเพศเมียครับ
อ๋อนี่ตัวเมีย
ไอ้รอบแรกฟันน้ำนมเพศเมีย
ฝันน้ำนมเพศเมีย
ได้แชมป์ฟันน้ำนมไอ้ฟันแท้หนึ่งคู่ได้แชมป์
โอ้ถ้วยพระราชทานด้วยสองปีซ้อน
สองปีซ้อนครับถ้วยพระราชใช่ครับ
ตั้งแต่ฟันน้ำนมจนถึงฟันคู่
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวโตขึ้นไปอีกจะไล่รุ่นขึ้นไปเรื่อย
วันวันที่สิบสามกุมภานี้จะมีครับผม
สิบสามกุมภา ไปอีกแล้วประกวด
ไปครับ
โอ้โห เจ้าพาฝันครับตัวนี้หลายรางวัลแล้วฮะ อย่างนี้อ่าคร่าวๆพี่พี่ชาย
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ถ้าซื้อขายกันตัวนี้ประมาณ
น่าจะราคาสามสามล้านในหัวไม่ปล่อยครับ
สามล้านในหัวไม่ปล่อยเพราะแป๊ะนะ
มีคน ครับ ครับมีมีคนตั้งตามอยู่สามล้าน
มีคนทาบทาม พาฝันสามปี
เมื่อ เมื่อปี เมื่อปีที่แล้วครับ
เมื่อปีที่แล้วสามล้านยังไม่ขาย
สองสองแชมป์แล้วนะครับ
<laughs> สองแชมป์ด้วยการันตีถ้วยพระราชทานครับขอบคุณครับพี่โอ้โหสุดยอดมาก แล้วมีตัวไหนใหญ่กว่านี้ไหมพี่
ก็มีโชตะวันครับพี่สอง
โชตะวัน
ได้แชมป์สองปีซ้อนเหมือนกันครับ
สองปีซ้อนเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้โหอันนั้นก็น่าจะแพงกว่านี้อีก
ตัวผู้ครับตัวนู้น
โอ้โหนี่ขนาดตัวเมียนะ พาฝันสามขวบสามล้านไม่ปล่อยครับพ่อแปะนะครับในหัวครับ <laughs> ดูมันเดินนะ นี่ตัวเมียนะครับดูขาดูโอ้โห นี่ฮะกำไรคนดูเลยนะมาดูกันนะครับ สวยมากครับดูหน่วยก้านดูขา ดูสะโพกนะฮะ หน้าตาแม่พาฝันแต่ต้องลูกพาฝันด้วยสวยมากสามขวบนะครับ โอ้โห
ลูกของโชตอบีครับ
อ๋อหลวงโชติกระบี่
ครับโชต
มีเหล่ามีเหล่าอ๋อ นะฮะ สามล้านไม่ปล่อยนะฮะถ้าตัวเมียนะพี่นะโอ้โห ดูครับดู ขาเขอนะครับอุ่นเหิน <laughs> สมราคาพี่ <laughs> สุดยอด นะฮะ เจ้าพาฝันนะฮะ มาห่านจะเล่นกูไหมเนี่ยเอาละ เฮ้ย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 พี่ห่านไม่กัดใช่ไหม อ่าห่านจะเล่นกูแล้ว <laughs> คนลุกเลยจะเป็น นะ นี่ฮะ โชคตะวันน้องพาฝันนะ นี่ฮะตัวนี้คือโชคตะวันใช่ไหมพี่
ครับตอนโชตโชตะวัน
นี่ เจ้าโชคโชคตะวัน พ่อคือเจ้าโชคกระบี่แม่ แม่คือไข่มุก ลูกช้างอุทัย นี่ฮะโชคตะวันครับโคตรหล่อฮะ โห สีสวยมากครับพี่โชคพี่โชคครับ พี่โชคครับสวัสดีครับ นี่ฮะ
รุ่นฟันน้ำนมกับฟันเทเหมือนกันพี่
อ๋อแชมป์ถ้วยพระราชทานเหมือนกัน
ถ้วยพระราชทานสองปีซ้อนเหมือนกัน
โอ้โหสองปีซ้อนเหมือนกันครับพี่โชค พี่โชคสวัสดีครับโชคหล่อมากเลยครับพี่
จะพาโอฮาจะพาไปคู่นะ
อ๋อออกคู่กับพี่พาฝัน พี่โชคกับพี่พาฝันจะออกคู่กันอ่าตัวผู้ตัวเมีย
อายุห่างกันประมาณห้าเดือนครับพี่
นะห้าเดือนเองอ๋อ คือพ่อเดียวกัน
พ่อไอพ่อเดียวกันคนละแม่ครับ
อ๋อแม่ไข่มุกกับแม่บุญมีนะครับ โอ้โหนี่ดู โผล่หน้ามาโชว์ความหล่อครับพี่โชค ได้ครับพี่ หล่อมากทุกคนดูดิ พี่โชค แพรพุตะวันครับสุราษฎร์ธานีครับโคตรหล่อครับพี่โชค ขนาดขนาดพี่พาฝันนะสามล้านไม่ขายแล้วตัวนี้ ดูเลยโคตรหล่อพี่โชคสวัสดีครับ อร่อยไหมครับพี่ พี่โชคครับสวัสดีครับ ผิวสวยหน้าคม นะฮะแววตาใสนะครับหน้าชัดมากครับ นะฮะอร่อยกันนะครับพี่โชคสวัสดีครับ โอ้ดูฮะ โคตรหล่อ นะฮะ
กล้วยให้มันได้ครับพี่
ฮะ เอากล้วยให้ได้พี่ โอ้โห สวัสดีครับพี่ <laughs> ขออนุญาตนะพี่ <laughs> ต้องให้เป็นลูกๆพี่ลองให้ดูก่อนพี่เดี๋ยวผมผมจะให้ตามพี่
เอา
ไม่กัดนะพี่นะ
เอาเอ๊บ
เอออิ่มแล้ว
กินกินอิ่มแล้วเอากินเอานี่กินเป็นตัวน้อง
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มแล้วตัวนี้อีกเอาตัวนี้
พี่พาฝัน
ตัวนี้มาแล้ว
อ่ะพี่พาฝันไม่เอาอิ่มอิ่มอิ่ม
ที่อิ่มทั้งนั้นเลยเราดูตัวไหนไม่อิ่มบ้าง
ตัวไหนไม่อิ่มนะครับพี่โชคกับพี่ฟ้าฝันอิ่มแล้ว
ปึ๊บนี่นี่ นี่
นี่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 
มา
เอตัวนี้ยังเด็กอยู่
ปึ๊บ
ปึ๊บ
นี่ท้องครับท้องผม
ท้องอ๋อ
ตัวนี้เขาไม่กิน
ไม่กินอิ่มนะครับอิ่ม อิ่มนะครับทุกคน
เฮ้ยเอานี่
ตรงนี้ก็สวย
นี่
เพชรบุญตานะโอ้โหตรงนี้ก็ใหญ่ครับ นี่ฮะ
ไอ้แพทแพทเอานี่นี่เอามากินขนาดนี้
เอ่อแพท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  แพทแพทแพท อ่า
เอามาเอาเอา
อ่าน้องเพชรเพชรบุญตา โอ้โห
ตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่มันเป็นสายพันธุ์พัฒนามาแล้วครับ
โอ้โหพัฒนาเขาสวยมากนะครับ แล้วก็พี่โชคออกมาโชว์ตัวแล้วนะฮะพี่โชค
ชน ชนพี่โชคเอาวัน
อ๋อ
ไปลืมลืมลืม
ชนกันเองเหรอพี่
ลืมลืมปิดข้อมันออกมาชนนะครับพี่
อ๋อ
ชนชนเข้าข้างในเลย
โอ้โห
เจ็บตอนนี้เจ็บเจ็บเขาเลย
เจ็บ เจ็บเขานะครับพี่โชคโดนชนไปนะฮะ โหโคตรหล่อ
ตอนตอนนู้นห้าปีกว่าเลยครับพี่
อายุมาก
อายุมากกว่า
อ่านะ พี่เพชรพี่เพชรจะอายุมากกว่าพี่โชค
ห่างกันปีครึ่งครับ
ปีครึ่งนะครับพี่พี่โชคก็เลยเจ็บที่เขาแต่ความหล่อพี่โชคหล่อมาก
ใช่ครับ
ดูฮะพี่โชคนะฮะ คือทีเด็ดของฟาร์มเลยนะฮะ โอ้โหสวยมาก
หนาลึกครับตอนนี้
หนาลึกอ่าเขาดูหนาลึกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
หนามากครับ ตัวใหญ่มันก็ทิ้งเลยพี่ <laughs> ใหญ่กว่าด้วยมั้ง <laughs> ใหญ่มากนะครับ พี่โชคกระบี่อย่างนี้เขาได้สมบูรณ์นะพี่นะ
ครับ
ช่วงขาช่วงอะไรนะพี่นะโอ้โห นี่ฮะ
พอเจ็บแผลแล้วมันจะกินน้อย
อ๋อพอมีอาการเจ็บก็จะกินน้อยดูตัวช่วงลำคอช่วงขานะฮะ โอ้โหแล้วดูตัวพี่ <laughs> ดูตัวนิดเดียวเองแล้วดูพี่โชคนะ นี่ประมาณสี่ขวบ
ครับ
อ่า ยังได้อีกหลายปี
ใช่ครับ
โอ้โห ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่พี่ราคายังยังไม่ได้ตั้ง
ยังไม่ตั้งราคาครับ
ยังไม่ตั้ง
ไปประมาณสี่ห้าครับ
ต้องมีสี่ถึงห้าล้านในอายุแค่นี้นะครับ โอ้โห ต้องมีประมาณห้าล้านนะครับ อายุแค่สี่ขวบนะครับ และมันจะโตขึ้นกว่านี้อีก
ใช่ครับ
โอ้โห
หยุดโตประมาณหกปีหรือเจ็ดปีครับ
หกถึงเจ็ดปีถึงจะหยุดโตอันนี้เพิ่งสี่
นี่เพิ่งสี่ครับ
ยังมีเวลาอีกสองถึงสามปี ราคาก็น่าจะพรวดขึ้นไปอีก เพราะสรีระของพี่โชคนี่คือสมบูรณ์ น้ำหนัก
ถ้าประมาณตันกว่าครับ
ตันกว่า
ตันได้ตัน
สูงเท่าไหร่นะพี่
สูงร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบนะฮะ
สูง
ร้อยหกสิบห้า
ด้านหน้าลูก
โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห สองตัวนี้ก็เกือบสิบล้านแล้วนะครับ เอาแค่พี่โชคกับพี่พาฝันเนี่ย นะฮะคอกพ่อเดียวกันคนละแม่ นะแชมป์ถ้วยพระราชทานสองปีซ้อนทั้งคู่นะครับ แชมป์ถ้วยพระราชทานในการประกวดควายไทยสวยงามนะครับ นี่ฮะพี่โชคยาเลผมเสียวนะ <laughs> หล่อมากใหญ่มาก อือหือ ดูตัวนะครับ ถือว่าวันนี้ทุกคนมาเที่ยว ที่แพภูตะวันนะครับฟาร์มควายสวยงามนะครับ โอ้โหดูฮะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากพี่โชคนะครับตัวนี้คือ แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับของในหัวนะครับ ในหัวเชษพ่อแป๊ะนะครับนี่แหละฮะ พี่เขาพามาโชว์ตัวนะครับทุกคนตอนนี้คนดู อ่าสี่พันนะครับสี่พันคนดูเลยนะฮะ ตัวนี้ห้าล้านยังไม่ปล่อยนะครับ ยืนสวยมากใช่ ดูตัวนะดูดูพี่เขา <laughs> อันนี้สี่ขวบ สี่ขวบเอพี่โชค โห นะฮะสุดยอด โอเคครับพี่ไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากนี่ฮะพาพี่โชคไปไปไหนต่อพี่อันนี้
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ
ครับแต่ออกเลยฉีดน้ำมาอยู่
อ๋อ อ๋อออกมาต้องฉีดน้ำ โอ้ดูเขาเดินนะสะบัดบ๊อบนะนี่ดูดู ดูฮะ โคตรสุดแล้วบรรยากาศโคตรจะดีนะ ฟาร์มไก่อยู่ข้างในเหรอพี่ โอ้โห อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดูดูอีกรอบดีกว่าเดี๋ยวต้องไปกินทานกินข้าวก่อนพี่เดี๋ยวยาวๆ <laughs> ขอบคุณครับพี่ นี่ฮะ ฟาร์มไก่อยู่ข้างในฮะนู่นนู่นซุ้มไก่ ภูตะวันฟาร์มนะครับ บรรยากาศนะสวยมากนะครับ โอ้โห สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ พ่อไปดูควายตัวละห้าล้านกับสามล้านมาพี่โชคพี่โชคตะวัน
โชคตะวันครับ
กับภูภูพาฝัน
พาฝันครับ
สองตัวเขาขอซื้อแล้วไม่ยอมขายทำไม ทำไมไม่ยอมขายแม่แม่ทำไมไม่ขาย
คู่บารมีครับคู่บุญครับ
ควายคู่บุญ
คู่บุญคู่บารมี
เขาบอกแชมป์ถ้วยพระราชทานมาแล้วสองปี
ใช่ใช่ต้องเก็บไว้เป็นคู่บุญบารมีของที่นี่ของที่โรงแรมของที่ฟาร์ม
ตัวผู้พี่โชคตะวัน
ค่ะ
ตัวตัวเมียพี่พาฝัน
พาฝันค่ะ
แชมป์ทั้งคู่
แชมป์ทั้งคู่สองปีเลยค่ะ
สองปีเลยโอ้โห
ขององค์
ใครมาซื้อก็ยังไม่ขายนะ
ไม่ขายค่ะ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ค่ะเก็บไว้
โอ้โห นี่
กำลังทำกุ้งผัดกะปิสตอให้เดี๋ยว
โอ้ยได้โอ้โห อยาก
นั่งนั่งนั่งคนเดียว
พ่อไม่กินอ่ะ
ไม่นั่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนั่ง
โอเค ผมนั่งนี่นะครับ ครับ กินกินกิน
บรรยากาศนะคะที่แพภูตะวันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะทุก